สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนเรื่องสภาพการละลายของสารนะคะ ซึ่งสภาพการละลายของสารนะคะ หมายถึงความสามารถในการละลายได้ของตัวละลายนะคะ ที่อยู่ในตัวทำละลายจนเป็นสารละลายอิ่มตัวณอุณหภูมิหนึ่ง สารละลายอิ่มตัวคืออะไร สารละลายอิ่มตัวคือสารละลายที่มัน เอ่อไม่สามารถละลายต่อได้อีกแล้วนะคะ ถึงจุดอิ่มตัวของมันแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูสภาพการละลายของสารนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะเขาบอกว่าสารละลายเอ่อการละลายของสารบางชนิดเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ต่างๆกันนะคะ เช่นโซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือแกงเนี่ยที่อุณหภูมินะคะศูนย์องศาเซลเซียสนะคะ ในน้ำหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยเขาจะสามารถละลายได้ สามสิบห้าจุดเจ็ด กรัม มากกว่านี้ก็คือจะละลายไม่ได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เมื่ออุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะคะ ในน้ำหนึ่งร้อยกรัมเช่นเดียวกันนะคะ เขาจะสามารถละลายเพิ่มมาอีกนะคะ เป็น เอ่อ สามสิบหก กรัมนะคะ แล้วก็เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ เป็น หกสิบ องศานะคะ เขาก็จะสามารถละลายได้ขึ้นนะคะ ได้มากขึ้นก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดสาม กรัมนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า เอ่อ จากตารางเนี้ยเราจะรู้ได้ว่าอุณหภูมิเนี่ยมีผลต่อการละลายของสาร โดยที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นสารก็จะละลายได้ มากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แต่มีอันนึงนะคะ ดูอันนี้ ลิเธียมคาร์บอเนตนะคะ เขาบอกว่าที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียส ลิเธียมคาร์บอเนตจะละลายได้ หนึ่งจุดห้า กรัม แต่เมื่อเพิ่มอุณหภูมิถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หรือว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ลิเธียมคาร์บอเนตกลับละลายได้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละสารแต่ละชนิดนะคะ ว่าจะละลายได้อย่างไรนะคะ อันนี้คือสภาพการละลายของสารเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการละลายของสารนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ หนึ่ง คืออุณหภูมินะคะ ในสารละลายที่เป็นของแข็งหรือว่าของเหลวเนี่ย จะละลายได้มากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนตัวละลายที่เป็นแก๊สจะละลายได้น้อยลงนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น อ่ะ ของแข็งของเหลวละลายได้มากขึ้นนะคะ ถ้าอุณหภูมิสูง แต่ถ้าเป็นแก๊สจะละลายได้น้อยลงเมื่ออุณหภูมิสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะระเหยไปหมดเนาะ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิ ข้อที่สอง ชนิดของตัวทำละลายนะคะ ถ้าตัวทำละลายที่มันชนิดเดียวกัน มันก็จะละลายได้ ต่างกันนะคะ ตัวทำละลายแต่ละชนิดจะละลายได้ต่างกัน ถ้าชนิดเดียวกันก็จะละลายได้เหมือนกันประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ขนาดของตัวละลาย ถ้าตัวเอ่อตัวละลายเนี่ยมีขนาดใหญ่ก็จะละลายได้น้อยลง แต่ถ้ามีขนาดเล็กก็จะละลายได้เร็วกว่า เพราะว่าพื้นที่สัมผัสมันจะ มาก เอ่อ ขอโทษค่ะ พื้นที่สัมผัสเนี่ยมันจะสัมผัสได้เร็วกว่านะคะ มันก็จะจับ อนุภาคนั้นไว้แล้วก็ละลายได้มากกว่านะคะ ต่อมาการคนการเขย่าหรือว่าการปั่นเหวี่ยงนะคะ จะทำให้อนุภาคเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จึงเกิดสารละลายได้ดีขึ้น สุดท้ายความดันนะคะ ความดันก็มีผลต่อตัวละลายนะคะ ที่เป็นแก๊สเท่านั้นนะคะ ความดันเฉพาะแก๊สเนาะ เมื่อความดันสูงตัวละลายนะคะ จะละลายในตัวทำละลายได้มากขึ้นอ่ะต่อมานะคะ นักเรียนมาดูความเข้มข้นของสารละลาย ความเข้มข้นของสารละลายจะมีด้วยกันสามตัวนะคะอ่าความเข้มข้นคืออะไรก่อนอย่างแรกนะคะ เป็นค่าที่แสดงปริมาณตัวละลายที่ละลายในตัวทำละลายหรือสารละลายนั้นนะคะ มีด้วยกันสามตัวหนึ่งคือร้อยละโดยมวลนะคะ เป็นหน่วยของความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายที่เป็นกรัมที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยกรัมนะคะสองความเข้มข้นนะคะสองนะคะเป็นหน่วยร้อยละโดยปริมาตรเนาะเป็นหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณของตัวละลายที่เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะสามคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ เป็นหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายที่เป็นกรัมที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือสามตัว หนูสังเกตง่ายๆนะลูกที่จะรู้ว่าทำไมเราเราเราจะใช้อันไหนดี ร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร หรือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร หนูสังเกตที่หน่วยนะคะ ถ้าสารมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ กรัม เอ่อละลายในสารละลายที่มีหน่วยเป็นกรัมเหมือนกัน เราก็ต้องใช้สูตรนี้ นะคะ ส่วนถ้าสารนะคะมีหน่วยเป็นปริมาตรเนาะ ปริมาตรในที่นี้ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ บอกปริมาตรมานะคะ ละลายในสารละลายที่บอกปริมาตรมาเหมือนกัน ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยแบบนี้เราต้องใช้หน่วยร้อยละโดยปริมาตร ต่อมาถ้าสารละลายนะคะ เขาให้มามีหน่วยเป็นกรัม ตัวละลายมีหน่วยเป็นกรัม แล้วละลายในสารละลายที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรต้องใช้สูตรร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ อันนี้คือสูตรสามตัวนะคะะสำหรับนะคะใบงานของเรานะคะ เป็นใบงานเรื่องสภาพการละลายของสารนะคะ สำหรับใบงานนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเขาบอกว่าสารละลายเกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปละลายเข้าด้วยกันในอัตราส่วนเอ่ออัตราส่วนผสมต่างๆ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สองนะคะ การละลาย เอ่อสารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวจะมีน้ำเป็นตัวทำละลาย อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าอย่างเอทิลแอลกอฮอล์ของเรานะคะ ก็มีเอทานอลเป็นตัวทำละลายเนาะไม่ใช่น้ำนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม สารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊ส แก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดจะเป็นตัวทำละลายข้อนี้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะคราวนี้ข้อสองให้นักเรียนตอบคำถามค่ะหนึ่งนะคะ สภาพการละลายของสารหมายถึงอะไรไปกิ้งครูสอนไปแล้ว สภาพการละลายของสารคือความสามารถในการละลายได้ของตัวละลายในตัวทำละลายจนเป็นสารละลายอิ่มตัวณอุณหภูมิหนึ่งนะคะ อันนี้คือสภาพการละลายของสาร เมื่อมันเป็นสารละลายอิ่มตัวแล้ว มันก็จะไม่สามารถละลายต่อได้อีกนะลูก ต่อมาข้อหนึ่งเอ่อข้อ สองจุดสอง นะคะ สารละลายอิ่มตัวหมายถึงอะไร ก็คือสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้ในตัวทำละลายอีกนะคะ เพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ โดยทั่วไปสภาพการละลายของสารในน้ำมีหน่วยเป็นอย่างไรนะคะ มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ นักเรียนนึกถึงตารางที่ครูให้ดูเนาะ ในน้ำหนึ่งร้อยกรัมที่อุณหภูมิต่างๆ สารก็จะมีสภาพการละลายได้แตกต่างกันนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างก็คือ เช่น สภาพการละลายของโซเดียมคลอไรด์นะคะ ในน้ำหนึ่งร้อยกรัม ณ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เขาจะสามารถละลายได้ สามสิบหก กรัมนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการละลายของสารมีอะไรบ้าง มีด้วยกัน ห้า ตัวนะคะ หนึ่ง ก็คืออุณหภูมิ สอง ความดัน สาม ชนิดของตัวทำละลาย สี่ ขนาดของตัวละลายนะคะ แล้วก็ ห้า การคนการเขย่านะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ตัวละลายที่เป็นของแข็งหรือของเหลวจะละลายได้มากหรือน้อยลง ก็จะละลายได้มากขึ้นนะคะ ละลายได้เพิ่มขึ้นเนาะ หนึ่งจุดหก ขนาดของตัวละลายมีผลต่อการละลายของสารอย่างไรนะคะ ถ้าตัวละลายที่มีขนาดใหญ่จะทำให้ละลายได้น้อยลง แต่ถ้ามีขนาดเล็กนะคะ จะละลายได้มากขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด ความดันมีผลต่อตัวละลายที่เป็นสถานะสถานะใดก็คือสถานะแก๊สเท่านั้นนะคะ สถานะแก๊สถ้าเพิ่มความดันให้สูงขึ้น ตัวละลายนะคะ จะละลายในตัวทำละลายได้มากขึ้น สภาพการละลายก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ถ้าละลายโซเดียมคลอไรด์นะคะ ก็คือ เอ็น เอ ซี แอล เนาะ หรือว่าเกลือแกงนั่นเองนะคะ ยี่สิบ กรัมในน้ำ หนึ่งร้อย กรัมที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส โซเดียมคลอไรด์จะละลายหมดหรือไม่ ตอบคือละลายหมดนะคะ เพราะว่าในอุณหภูมิแค่ เอ่อ ในอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ เขาสามารถละลายได้ถึง สามสิบห้าจุดเจ็ด กรัม เพราะฉะนั้นแค่ ยี่สิบ กรัมเนี่ยสบายมากนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดเก้า ถ้านักเรียนต้องการเก็บรักษาความซ่าของน้ำอัดลมไว้สามารถทำได้อย่างไร หนึ่งก็คือปิดฝาขวดให้แน่นนะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะการแช่ตู้เย็นจะทำให้เป็นการรักษาสภาพการละลายของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ใน เอ่อ น้ำอัดลมได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นแก๊สมันก็จะละลายได้น้อยลงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือใบงานแรกนะคะ ต่อมาใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่สอง ความเข้มข้นของสารละลายนะคะ เมื่อกี้เนาะที่ครูบอกมีร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร แล้วก็ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ร้อยละโดยมวลหมายถึงนะคะ ปริมาณตัวละลายที่มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยกรัม ถ้ากรัมบวกกรัมใช้ร้อยละโดยมวลนะคะ ต่อมาร้อยละโดยปริมาตรนะคะ หมายถึง ปริมาณนะคะ ตัวละลายที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตร เจอลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะใช้ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ ต่อมาร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหมายถึง ปริมาณตัวละลายที่มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ที่ละลายในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยแตกต่างกัน ก็เลยต้องใช้ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูสูตรนะคะ สูตรร้อยละโดยมวลต่อ เอ่อ โดยมวลต่อ เอ่อ ขอโทษค่ะ มันจะไม่ค่อยมีนะลูก อันนี้จะเป็นคำศัพท์เก่านะคะ ครู ครูนี่ใช้คำศัพท์เก่าเลยเนาะ ร้อยละโดยมวลนะคะ ก็คือร้อยละโดยมวลเท่ากับมวลของตัวละลายหารด้วยมวลของสารละลาย สังเกตง่ายๆ จะเป็นกรัมทั้งคู่นะคะ เขาจะให้โจทย์มาจะเป็นกรัมทั้งคู่ แล้วก็คูณด้วยร้อย เพราะฉะนั้นร้อยละโดยมวลหน่วยเป็นกรัมทั้งคู่นะคะ ต่อมาสูตรของร้อยละโดยปริมาตรนะคะ ก็คือร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับปริมาตรของตัวละลายมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่าถ้าเขียนง่ายๆก็คือ ซี เอ็ม กำลังสามนะคะ กรัมนี่คือ G เนาะ เอ่อ ปริมาตรของตัวละลายนะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วยปริมาตรของสารละลายที่หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย อันนี้คือร้อยละโดยปริมาตร ต่อมาสูตรของร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรคือมวลของตัวละลายมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ตัวนี้กับปริมาตรหารด้วยปริมาตรของสารละลายที่หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คูณด้วยร้อย อันนี้นะคะ เวลาเขาให้โจทย์มาหน่วยจะแตกต่างกัน เราก็ใช้สูตรร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ อ่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ สารละลายที่เตรียมจากน้ำหวาน ปริมาตร สิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ตอบคือแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปริมาตร สิบ เอ่อ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ เนี่ย เมื่อนำไปเป็นสารละลายนะคะ ความเข้มข้นของสารก็จะแตกต่างกัน ลักษณะทางกายภาพพวกสี พวกความเหนียวก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทองรูปพรรณนะคะ มีทองคำเป็นองค์ประกอบมากที่สุด ดังนั้นทองรูปพรรณจึงมีทองคำเป็นตัวทำละลาย ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สองนะคะ สารละลายอิ่มตัวเป็นสารละลายที่มีอัตราส่วนปริมาณของตัวละลายกับปริมาณของสารละลายสูงสุดที่อุณหภูมิหนึ่ง ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือสารละลายอิ่มตัวเนาะ ข้อ สองจุดสาม นะคะ สารที่มีมวล หนึ่งร้อย กรัม จะมีปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้ไม่เสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสารด้วยนะคะ ข้อนี้จึงผิดนะคะ สุดท้ายสารละลายที่มีตัวละลายมากที่สุดจะมีความเข้มข้นมากที่สุด ข้อนี้ก็ยังผิดอยู่นะคะ สารละลายที่มีตัวละลายมากที่สุดหมายถึงว่ามีหลายชนิดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ต้องพิจารณาถึงปริมาณของตัวละลายในสารละลายด้วยนะคะ ถึงจะรู้ว่าเข้มข้นหรือเปล่านะคะ จบใบงานทั้งสองใบนะคะ นักเรียนอย่าอย่าลืมไปทำให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันค่ะ อ่ะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ